วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ทางคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาเจริญพร อำนวยอวยพรให้ พี่น้องสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย หรือพี่น้องต่างศาสนา ที่อยู่ในเมืองไทยนี้ อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย โดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บที่กำลัง คุกคามอยู่ในปัจจุบันนี้ให้ ห่างไกลเว้น ไม่ให้มากล้ำกลายเราทั้งหลาย ให้ทุกท่านมีสุขภาพกายดี สุขภาพจิตดีแข็งแรงตั้งอกตั้งใจทำงาน เพื่ออนาคตจะได้สดชื่นแจ่มใส โดยยึดหลักธรรมคำสอนของศาสนา เป็นชาวพุทธก็ยึดถือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างที่หลวงพ่อว่าไปนี่แหละ หนึ่งไม่ประมาท สองยึดหลักศีลธรรม โดยเฉพาะศีลห้าเป็นหลักชีวิต ชีวิตจะมีความสุขแน่นอน นอกเหนือจากนั้นการทำงาน ก็ใช้ ชีวิตด้วยความระมัดระวัง อย่าได้ประมาทการไปการมา การทำงานก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะการไปการมารถราตามถนนทางก็เยอะ ต้องให้ระมัดระวัง ต้องให้มีสติ ไม่งั้นชีวิตเราก็ไปไม่รอดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชีวิตจะไปรอดต้องทำงานด้วยความเป็นคนที่มีสติไม่ประมาท รักตนเอง รักชีวิต รักพ่อ รักแม่ รักครอบ รักครัว ต้องทำงานด้วยความไม่ประมาท ยึดหลักคำสอนของศาสนาเป็นประเด็นสำคัญของการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นในวันนี้ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณงามความดี ในสากลโลกบรรดามี เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมือง โปรดประทานพรให้พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุขทุกคน สุขภาพกายดีไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย สุขภาพจิตดีทำงานด้วยทำงานด้วยความไม่ประมาท ระมัดระวัง มีชีวิตอย่างมั่นคง พร้อมที่จะเป็นทรัพยากรอันประเสริฐที่ดีของ ของสังคมในโอกาสต่อไป สุดท้ายขออนุโมทนา ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ หายเคราะห์เข็ญทุกโศกโรคภัยอยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาล และสำเร็จผลในสิ่งที่ทุกท่านพึงปรารถนา ทุกประการด้วยเทอญขออนุโมทนาเจริญพร